พระแม่ธรณีณสถานที่แห่งนี้ตลอดจนนาคครุฑมนุษย์กุมภัณฑ์คันธัพพยักษ์อารักขา เทวาทั่วอนันตจักรวาลจงมานิยมสมพรแส่ส่องส่องหน้าต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มาฟังเอายังธรรมคำสั่งสอนอันเป็นของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อความเป็นมงคลณสถานที่แห่งนี้ บุคคลณสถานที่แห่งนี้ และเพื่อนำข่าวสารการบุญไปแจ้งข่าวสารแก่โยมพ่อคูณ น้อยบาท เพื่อทำผู้ทำการะล่วงลับจากพวกเฮาไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า จงทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อาทาสิเม อากาสิเม ญาติมิตตาสขาชเม เปตานังทักขิณังทัชชาบุพเพกตมนุสสรันติ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งเหนือดวงใจด้วยเสียงกล่าว ขอความทำความเคารพและกราบขอโอกาส พระเดชพระคุณพระอาจารย์สิริชัยติกวโร เจ้าอาวาสวัดสาสามัคคี พระอาจารย์พระครูวาปีธรรมวิมล เจ้าอาวาสวัดบ้านหนองตาแสง และคณะพระเถรานุเถระเพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์ผู้ทรงศีล สุตตาธิคุณ สมาธิคุณ ปัญญาธิคุณ ทุกรูปทุกนามด้วยความเคารพยิ่ง ขอความเจริญยิ่งในพรหมจรรย์และความสำเร็จแห่งบุญจงบังเกิดมีแก่สามเณรหน้าไฟและท่านเจ้าภาพ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสุขสงบเยือกเย็นแห่งจิตใจด้วยอำนาจแห่งสมาธิ ความสะอาดแห่งจิตวิญญาณด้วยศีลวิสุทธิ ความสว่างดวงจิตและวิญญาณด้วยปัญญาวิสุทธิ ตลอดด้วยความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดขึ้นมีขึ้นในทุกดวงจิตดวงใจของผู้มาร่วมส่งสการงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อคูณน้อยบาท ทุกคนทุกท่านโดยทั่วกัน ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป พ่อทูลเดี๋ยว อาตมาภาพขออ้างอิงเอาธรรมะอันเป็นคำสั่งสอนของสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายที่ท่านตรัสไว้ดีแล้วงดงามในเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุดบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมด้วยอรรถะและพยัญชนะ ประดุจดังการเปิดของที่ปิดหงายของที่คว่ำชี้บอกทางแก่ผู้หลงทางจุดแสงสว่างไว้ในที่มืดออกเผยแผ่แจกจ่ายยายปัดเพื่อยังเข้าสู่จิต ชโลมใจเราท่านทั้งหลายเป็นผู้เข้มแข็งทางศีลธรรมจริยะญาณธรรมอันจะนำไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติกิจเพื่อพัฒนาตนเองครอบครัวสังคมประเทศชาติ พระศาสนาสืบต่อไปและส่วนหนึ่งเพื่อเป็นทักขิณานุปทานกิจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอันยิ่งใหญ่ไปกับคุณพ่อทูลน้อยบาท คงใช้เวลาตามสมควรแก่เวลาจะวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอใช้แสดงธรรม เอาไมค์ตัวหนึ่งมาก่อน ให้ผู้ที่พนมมืออยู่ได้วางมือลงไม่ต้องพนมมือก็ได้ นั่งในอิริยาบถที่ถนัดถนีไม่กระทุกขเวทนา วันนี้ที่เราได้มาร่วมประชุมรวมกันเราเรียกว่าการ มาส่งสักการก็คือการทำ สักการะก็คือการบูชา ทำการสักการะบูชา แต่ก่อนประเพณีวัฒนธรรม ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนี้ ไม่ได้มีมากมาย หลายอย่างขนาดนี้ ด้วยเวลาที่ มันผ่านมาแล้วมันเกิดความ เฮาฉลาดขึ้นเฮาเป็นผู้มีวัฒนธรรม เป็นลูกศิษย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บอกง่ายๆว่าฉลาดขึ้น ก็เลยมีเรื่องที่มาข้องเกี่ยวหลายๆอย่าง เอากันไปปราสาทแล้วก็เผาถิ่มซื่อๆเห็นพระครู่ ว่าปีเพิ่นเว้าอยู่ใต้ธรรมาสน์ว่าหันเพิ่นว่าโอ้ยแต่ก่อนบ่ได้ยากปานนี้ว่าซั่น ว่าง่ายๆว่ากินง่ายก็นี่นะพระ สำบายก็นี่บ่ได้มานั่งตากแดดตากนายบ่ได้มาอยู่โดนปานนี้ ปานนี้ตกดากไปนอนเว้นอยู่วัดแล้ว แต่เมื่อมองอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันไม่เกิดคุณเกิดค่า มันไม่สมกับคำว่ามาส่งสักการอย่างที่บอกว่าสักการะ ก็คือการทำการบูชาอันยิ่ง บูชาคุณนั้นผู้มีคุณอันสูงสุดคุณใดเล่าจะเท่าคุณของพ่อและแม่ หักก็มูกับผู้นี้สั่งก็มูกับผู้นี้เว้าดูก็มูกับผู้นี้ด่าดูก็มูกับผู้นี้ ตีดาเฮ้าหลายที่สุดตบตีดาท่อที่สุดกับผู้นี้ล่ะ บอกง่ายๆว่าเทิงหักเทิงสั่ง ก็มันอยู่น้ำผู้เดียวกัน เวลาผู้ที่ลมหายตายจากไปผู้มีคุณหลายๆจังสี่เพิ่นเลยว่าเหตุการณ์บูชาบ่ให้ตายถิ่มตายซุ่มบ่ให้มันคือจังบ่มีคุณค่าโพด อันเวลาเฮามางานผู้อื่นก็ว่าโดนอยู่นั่นล่ะ ก็ว่าวุ่นวายอยู่แต่กันเฮาคิดดีๆน้อมกลับมาถ้าเป็นงานของเจ้าของ อย่างแต่ว่าโอ้ยอันนั้นก็บ่ได้เฮ็ดอันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดให้เล่าเนาะ อันนั้นก็น่าสิเฮ็ดให้เล่าอันนี้ก็น่าสิเฮ็ดให้เล่ามันจึงมองว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา สิโดนสิดีกับมือเดียวเห็นมาส่งเราบ่มีผู้ใดตายเพราะสองเทียดอก อดสมบดสาสีห่อนสีหนาวสีฝนสีลมสีฟ้า สีโดนสีดีก็อดสมอดสา เฮ็ดให้มันสม เฮ็ดให้มันเหมาะมันสมมันควร กับผู้ที่เพิ่นมีบุญคุณกับเฮากับผู้ที่ว่าเฮาเป็นได้ลูกเป็นลูกศิษย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ก่อนตาย เพิ่นก็บ่มีฮอด การสวดอภิธรรมพุนลา ตายแล้วแล้วก็ อย่างมากก็สิแม่นมาติกาที่กุศลธรรมากุศลธรรมานั่นแหละ ก็เอาลงโลกอันอย่างดีทางลุ่มแม่น้ำโขง ทางลุ่มแม่น้ำโขงมุกดาหารสกลนครมีหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝันทางนั้นเพิ่นเกิดขึ้นหลวงพ่อเมืองอุบล พระราช เกิดขึ้นเพิ่นก็เฮ็ดมรดกอีสานเกิดขึ้นมาเฮ็ดขึ้น ในลักษณะว่าเอาหนังสือผูก หนังสือใบลานมาอ่านให้ฟังเอิ้นว่าเทวทูตสูตรเอิ้นว่างานเฮือนดี มองหันได้เกิดแนว ดีๆเกิดขึ้นแก่เฮาแล้วให้เฮาได้เห็น เพิ่นอ่านพระสูตรนั้นพระสูตรนั้นเอิ้นว่าเทวทูตสูตรแต่กี้บ่ทันมีอภิธรรมดอกว่าท่านพระว่าท่านหมานปานนี้นะ บ่มีเจ้า
มีปะกันฟังพระ
ภาพ10 เจ้าภาพ20เจ้าภาพ ก็คือจังซี่ดอกว่าท่านหมานปานนี้ ก็ว่าท่านได้พระซุมื้อนี่ก็สำคัญอยู่ถ้าข่อยแท้ๆก็มีอยู่เด้แม่ยามบ่มีเงินยามใดคนสิตายหนอสิว่าก็ว่าอยู่เด้ พออยู่เด้ กิเลสนี่มันบ่ธรรมดาเด้กิเลสนี่ก็ได้
น้อยๆก็ตาย
บ่มันบ่ย่านหดหัวพระผู้เด้ เฒ่าคือกัน เพราะฉะนั้นเพิ่นก็มีแต่แค่ว่ามาสวดในลักษณะของ เอิ้นว่าเทวทูตสูตรบ่องหันมีหม่อง มามีผู้มาส่งข่าวอันประเสริฐ ก็คือ สูตรนั้นก็มีนายลียาบาล มานำวิญญาณของเราสัตว์ ไปรายงานต่อยมบาลผู้ที่ตายไปซื้อนี่นางนี่นายนั่นบ้านนี่บ้านนั่น นี่ก็เกิดขึ้นหลายต่อหลายคนที่เฮ็ดให้เฮาประจักษ์ผู้ลางคนก็สิบ่ทันเชื่อ ผู้ที่ผ่านมาแล้วก็เชื่อผู้ที่มีชีวิตยังอยู่ก็ ยังมีอยู่ เอาตั้งแต่ผู้มีชีวิตมายืนยันก็ยังมีอยู่ยังลูกหลานน้อยบ้านเฮาโยมแม่หลัดค้านมาเว้านำเลยสิบวช องค์สิบวชเขาพรรษาวันที่8บวชบาเป็นหยังจังบวชบาบายน้องชายน้องชายบ่สำบาย ตอนนั้นเราก็ว่าแม่นเราสิตายคักๆแล้วเราว่าเขาก็มาเอาอีหลีเราก็ว่าเราก็เว้าสู่ฟัง ก็มาถามว่าซื่อจังซั่นบ่ซื่อจังซี่บ่ แล้วก็ว่าแม่นอายุเท่านั้นบ่มองอายุนี่เราเลยเถียงเขาว่าซั่นเราว่า เขาว่าเรานี่ได้อายุ20ปีแม่นบ่ว่าซั่นเราเทื่อแรกเราว่าบ่แม่น ได้19วันนี้เขาก็ว่าแม่นบ่เดี๋ยวนี้บ่แม่นได้20ปีแล้วติบ่ได้เดี๋ยวสองวันได้21ตัวเขาซับไปซับมาเขาก็สิงงคือกันติโยมบ่ผ่านก็ได้ เอาก็เลยบ่ทันเอาไป เอาไป ผู้ชัดเจนก็มันคือว่านั่นแหละที่บอกสู่ฟังพอสุภาพได้เห็นประจักษ์ตาที่เห็นกับผู้ขายเอง เพราะฉะนั้นก็เป็นสูตรนั้นที่มันบอกว่าไปรายงานต่อยมบาลก็สื่อตรงก็จังได้รับไปสื่อบ่ตรงก็ เอากลับขึ้นมาแต่ก่อนเพิ่นเอาไว้3 มื้อ 3 วันเพิ่นบ่มียาดองศพขีดศพก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้ เฝ้าศพอยู่ตลอดเวลา บ่ให้เฮา ลูกหลานหนีไปไส เป็นอุบายบอกว่าอย่าใส่สิ่งสัตว์สาว่าสิ่งมาเต้นขวมอย่าให้ไฟดับไฟมอดให้นอนเฝ้าอยู่นี่ก็หมายถึงคันห้าเกิดคน ตายฟื้นขึ้นมายังก็สิได้ซอยกันท่านเบิ่งดูแลกันท่านทางอุดรบอกว่า